โครงการรถไฟความเร็วสูงนะคะ โดยทางด้านของกระทรวงคมนาคมนะคะ เตรียมที่จะเสนอรายชื่อของบอร์ดรฟท.ชุดใหม่ให้กับครม.ได้พิจารณาในวันนี้นะคะ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็จะเสนอแผนในการก่อสร้างโครงการให้กับครม.เห็นชอบ ก่อนที่จะให้ภาคเอกชนนั้นเซ็นสัญญาร่วมกันในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาเปิดเผยนะคะว่าในการประชุมครม.ในวันนี้ กระทรวงคมนาคมจะเสนอรายชื่อคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยชุดใหม่ให้ครม.เห็นชอบนะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าโผรายชื่อของทางด้านบอร์ดรฟท.ชุดใหม่มีใครบ้าง ท่านแรกค่ะนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานบอร์ดนะคะ ท่านที่สองนายชยทันพรหมสอนรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.เป็นกรรมการผู้แทนกระทรวงคมนาคม ท่านที่สามค่ะ คุณสุสิริบุญยเศรษฐ์รองอธิบดีด้านที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์เป็นกรรมการผู้แทนกระทรวงการคลัง ท่านที่สี่นะคะคุณอำนวยปรีมนวงศ์นะคะอธิบดีกรมธนารักษ์นะคะซึ่งท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ค่ะเป็นกรรมการ ท่านที่ห้านะคะคุณไตรทิพย์ศิวกฤษกุลซึ่งเป็นอดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดเป็นกรรมการค่ะท่านที่หกนะคะคุณธันวาเลาหะสิริวงศ์กรรมการอิสระประธานกรรมการตรวจสอบกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทนของบริษัท ที พี บี ไอ จำกัดมหาชนเป็นกรรมการ ท่านที่เจ็ดค่ะคุณพินิจพัวพันธ์อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ เค ที ซิมิโก้เป็นกรรมการนะคะและท่านที่แปดคุณวรวุฒิมาลานรองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจบริหารทรัพย์สินรักษาการแทนผู้ว่าการรฟท.เป็นกรรมการโดยถ้าครม.นะคะได้ให้ความเห็นชอบแต่งตั้งบอร์ดรฟท.ชุดใหม่ในวันนี้แล้วเนี่ยนะคะทางบอร์ดก็จะนัดประชุมบอร์ดทันทีเพื่อรับทราบการเตรียมความพร้อมการลงนามสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินค่ะจากนั้นนะคะจะเสนอแผนการก่อสร้างโครงการให้กับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวด้วยนะคะว่าในส่วนของการลงนามสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ทราบว่าทางเอกชนเนี่ยก็อยากดำเนินการค่ะเพราะทุกฝ่ายต้องการให้โครงการนี้แล้วเสร็จและมั่นใจว่าการก่อสร้างจะสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้ค่ะ